อยู่เด้มันมีอยู่
ร้านอีหยังอยากกินอยู่นี่ล่ะกินนี่บ่
ตำบักฮุงนี่ดาวตั้งตัวนี้เลยตัวแจ้งๆนี่
อืมข้าวเปียกก็มีบ่
ตำปูม้าตำกุ้งสด ตำบักแตงตำบักทั่วตำบักฮุงใส่ข้าวปุ้น
อืม
โอเค แล้วก็ข้าวเขาอยากกินปิ้งกับข้าวเหนียว
พริกสี่เม็ดเด้อนัวหวาน
ดาวจะเอาปิ้งหยัง
บ่หูไปเบิ่งก่อนมีปิ้งไก่
เขาเอานี่อันนี้เท่าไหร่ก็เอ่ย
สองหมื่นกีบ
สองหมื่นกีบ
เอาหมู กินไหมเอาหมู
ก็เนี่ยหมูตัวน่ะหมูไปเลยนี่
บอก อันนี้หมูทอดบอก
เบิ้งสีกับแม่นตัวน่ะ
มันต่างกันจะไดมันอันเดียวกันบ่ อ๋อ
นี่ครับสองหมื่นกีบประมาณสามสิบบาท
ใส่เอื้อบ่
เอาอันนึงเอาอันนึง
เอาพวงหนึ่งไก่บ่
แล้วก็เดี๋ยวนะ เขาอยากกินบะเบิดปีกมันนี่ใหม่จากพันเลยสองหมื่นห้า
อีหยัง สองหมื่นห้าเอาตัวนี้ล่ะ
ได้ยัง
ได้ละเอาแหนมเนี่ยแหนมหมูบ่
ปิ้งสมหมูสมหมูเออนี่แหละ
สมหมู
อยู่ลาวเนี่ยเขาจะกินแบบเนี่ยของปิ้งย่างเยอะมากเลยนะ
หัวไก่ย่าง
ปิ้งปิ้งปิ้งไก่
หมูย่าง
อ่าปิ้งหมู
สมหมู
อ่า
ขอบใจ
ขอบใจโอ้ย
ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้น
นี่ตำเองวะล่ะ
บ่
<laughs>
ตำซั่วตำซั่ว
เอาลองซิมเบิง
บ่ซิมดอกกินเลยล่ะขึ้นฮอดเอลิน่าเนาะ
<laughs> เออมากินตำบักหุ่งคือกันเลย
เออ
อือหือดู
อืม
เป็นยังไง
แซ่บ เฮ้ย เก้า
เก่าเลย
อืมถ้าใส่กะปิเข้าไปนำคือแบบ
คือสีหอมเนาะไอ้ยังก่อแบบสูตรแบบหลวงพระบาง
อืม แมน
น้ำปูว่ะ
แมน
นี่ครับใครชอบกินตำบักหุ่ง
นี่ใส่หอย อันนี้ซื้อมา
อ่าเออนี่ลองเทสอุ้ยมาแล้วมาแล้วขอบใจ
ขอบใจ
นี่ครับ โอ้ดู
ตำบักหุ่ง
กับปิ้ง
ปิ้งหมู
ปิ้งหมู
ไก่ย่าง
เป็นหมูแบบนี้ นี่ต้องมาข้าวเหนียวแล้วกัดเป็นเนื้อสติ๊กเลย
ยาวเรียวดีเนาะ
<laughs> เรากินกับหมูบางเพลงเลย ตำบักหุ่ง
อืม หมูก็แซ่บอะ
เนี่ยวันนี้อยู่ที่ตลาดอะไรนะถนนคนเดินเมืองวังเวียง
ถนนคนเดินวังเวียง สปป.ลาวมาเที่ยวลาวแบบนี้นะคอยตุยขึ้นสู่รอบเลย
<laughs>
แนวกินมีแต่แนวแซ่บๆ
มือหนึ่งถือตำบักหุ่งมือหนึ่งซีนหมู <laughs> เจริญอาหารมาแห้งกันมาอยู่นี่
โซ่ข้าวเหนียวเธอบอกจับเต็มมือเดียว
<laughs>
กินจังใดเวลากิน
ก็กัดหัวไปเลย <laughs> อืมข้าวปุ้นมันสิข้าวเหนียวมันเลย
อืม
โอ้
นี่ ข้าวปุ้น
เบิ่นแล้วเบิ่นข้าวปุ้นแล้วเอาเทใส่เลยเดี๋ยวเทใส่เลย นี่
มันสิเข่าเวลาที่รัก
เข้าเข้าเข้า
ป๊าดเต็ม
ตอน ตอนนี้กินยังกระแสบแล้วตอนนี้
กินกับเธอกินยังกระแสบ
<laughs>
ขนาดตำบักหุ่งยังหวาน คบกันมาสิบสี่ปีพุ่นเนาะ
อืม
มันมีอีหยังมาตานได้ตำบักหุ่งก็ยังหวาน <laughs> ถ้าว่าตำบักหุ่งกับเฮาอันใดเด็ด
พริก <laughs> เอาลองเบิ่งมันเข้าบ่
เส้นมันหลายโพดน้ำมันเบิดแล้วนี่เธอบอกเฮาเทเบิดเลยเทเบิดเลย
ประเทศนั่นแหละดีแล้ว
เขาเฮ็ดมาแซ่บๆ
<laughs> ได้หอยมาผสมเลย
นี่
สูตร
แซ่บบอกเลยแซ่บ
สูตรดับฟินเวอร์
อันนี้เฮาซื้อมาเด้อ หอยนี่มาหอยคือกันบ่
<laughs> มา
อืม
กรึบ
แซ่บหอยมันจะมีความกรุบ
อืม
ข้าวปุ้นมันจะมีความนุ่ม
ซื้อหยังล่ะ
เส้นใบได้บ่เส้น
อาริสา
เส้นเส้นใบได้บ่ หน้าหนาวเอ้ยดาวมาเอิ้นมาใส่
<laughs> โอ้มันเนาะซอยแม่เฮ็ดงานเนาะโอ้โหพอดีบ่
หาเงินไปโรงเรียนโอ้
<laughs> โอ้เก่งแท้มอใดล่ะปห้าเอากำลังสิขึ้นมหนึ่งแล้วเนาะ อ่าขอบใจเด้อ <laughs>
แต่ก็ว่าหาหมื่น <laughs> เอาแต่ก็ว่าเขาผิดบ่เขาหยิบผิดไป อ๋อ
อ๋อขอบใจ
ขอบใจ
<laughs> ตาหักเนาะ
เอ้ยผิดหรือตัวผิดเนี่ย
<laughs>
ต่างคนต่างงง
ใจเด้อ
ไอ้ดาวใจถือกอยู่แม่นบ่
<laughs> ขอบใจ